โอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าจะเสกกล่องเนี้ย ให้เป็นตู้กดซีเรียลดีไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
จีโน่ขอให้ได้กินด้วยไหม ไม่ให้จีโน่ขอให้ได้กินด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่กิน ป๊าป๊ากินซีเรียล Oh no! ป๊าโนไม่ให้ได้กินด้วย
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าทำอะไรให้เอาไหมคะ เอาไหม
เอาค่ะ
ป๊าป๊ามีอะไรจะให้ดู โอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าจะเสกกล่องเนี้ย ให้เป็นตู้กดซีเรียลดีไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
ว้าว
นี่ไงครับตู้กดซีเรียล เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำให้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะให้เจด้าดูนะคะ เห็นไหมมันมีหลายอย่างเลย ให้เจด้าเลือกกินหลายอย่างเลยเห็นไหมคะ
ว้าวผมใจด้วย
นี่ โอเค เรามากดซีเรียลกินกันดีไหมคะ
ค่ะ
ไปเอาถ้วยมาแล้วใช่ไหมคะ โอเค เรามาใส่ในตู้กันเลย ใส่ในตู้เลยค่ะ จะกินอันไหนดีนะ เอากดปุ่ม
กินนี่ก่อน
โอเค
A few minutes later.
จะได้เอามาจากไหนเนี่ย ก็ ดูซีเรียลป๊าป๊าทำให้ ป๊าป๊าอยากกินซีเรียล
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊า พาจีโน่ไปกดที่ตู้เอาไหมครับ
เอาครับ
ไปเราไปที่ตู้กัน
ว้าว
นี่ไงจีโน่ เห็นไหมครับ ตู้กดซีเรียล เอาถ้วยไปใส่แล้วก็จีโน่ก็จะได้ ซีเรียลมากิน เอาถ้วยไปวางครับ จีโน่อยากกินอันไหนเอ่ย
นกแก้ว
ไปเอาถ้วยใส่เข้าไปเลยครับ
A few minutes later.
โอ้โห ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปไปนั่งกินกับเจด้าเร็ว
นี่ไงเจ๊ได้ก็ได้กินแล้ว
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
เจด้าอร่อยไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
Okay.
โอเค อยากกินอีกไหมคะ
เจด้าเราไปกดเพิ่มอีกไหมไปดี Oh no! ต่อคิวนะล่ะ โอเค อ้าวอ้าวเจด้าทำไมไฟดับนี่
Oh no!
กดที่ตู้สีด้า ไฟดับจริงๆด้วยใช่ไหม ใช่ เจด้าสงสัยมีคนแอบกินแน่เลย
Oh no!
นี่ไงเจอหลักฐานแล้ว
Oh no!
อร่อยจังเลย
กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ